สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราในรายการเล่าตามเรื่องเช่นเคยนะคะ
ค่ะดิฉันพรชิตาประเสริฐดีค่ะ หรือว่าสีแพรนะคะ
ดิฉันสมนายอดยนะ หรือว่ากุ้งนางค่ะ คุณสีแพรคะวันนี้เรื่องที่เราจะเอามาเล่านะคะ คือเรื่องอะไรเอ่ย
นี่ค่ะ ตามข้างหลังด้านหลังเลยนะคะ ก็คือคิมจียองเกิดปี แปดสอง ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าปกเวอร์ชันเกาหลีนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นของภาษาไทยเนี่ยจะเป็นอีกแบบนึงนะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะคะ
คิมจียองเกิดปี แปดสอง นะคะ เป็นนวนิยายเกาหลีนะคะ ภาษาเกาหลีที่โด่งดังมาก ถูกเขียนโดยคุณ เอ่อ โชนัมจูนะคะ ซึ่งเป็นอดีตนักเขียนบทละครโทรทัศน์ชื่อดังนะคะ เธอใช้เวลาในการเขียนเรื่องนี้เพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้น อ่า เหตุที่เธอเขียนได้อย่างรวดเร็วแบบนี้ก็เพราะว่าเธอให้สัมภาษณ์ว่าคิมจียองก็มีชีวิตที่ไม่ต่างจากเธอนะคะ เธอจึงสามารถเขียนเรื่องราวนี้ได้เหมือนกับชีวิตของเธอเลย จึงไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ที่จะถ่ายทอดออกมา หลังจากที่ได้รับการตีพิมพ์นะคะ หนังสือเรื่องนี้ก็มียอดขายพุ่งทะลุ สอง ล้านเลยค่ะ คุณสีแพร แล้วก็เป็นหนังสือ ที่ติดอันดับหนังสือเกาหลีเล่มแรกที่มียอดขายเกิน หนึ่ง ล้านค่ะ ยังไม่มีใครเคยทำได้นอกจาก Please Look Up the Moon นะคะ อืม นอกจากนี้แล้วนะคะ เอ่อ คิมจียองเนี่ยเป็นหนังสือนวนิยายที่ถือได้ว่าเป็นแนวเฟมินิสต์หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อสตรีนิยมนั่นเองค่ะ หนังสือนวนิยายแล้วก็ภาพยนตร์นะคะ ได้รับการตอบรับนะคะ เผยแพร่เป็นวงกว้าง สร้างแง่คิดมุมมองเกี่ยวกับเฟมินิสต์หรือว่าสตรีนิยมในมุมมองใหม่ๆเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวของคิมจียองเกิดปี แปดสอง นะคะ อืม ชื่อเรื่องค่อนข้างน่าสนใจเลย คุณสีแพรรู้ไหมคะว่าทำไมผู้เขียนถึงตั้งชื่อว่าคิมจียอง
ในส่วนของตัวการตั้งชื่อเรื่องนะคะ ก็เกิดจากที่ว่าพ่อแม่ชาวเกาหลีใต้ค่ะ เมื่อมีลูกสาวในปี หนึ่งเก้าแปดสอง เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะตั้งชื่อว่าคิมจียอง ทำให้เธอรู้สึกว่านี่แหละ จุดที่ควรจะเอามาตั้งชื่อเรื่อง เพราะว่าเหมือนคำหน้าปกอะค่ะ เราทุกคนคือคิมจียองนั่นเองค่ะ คิมจียองนั่นเองค่ะ
<coughs> สำหรับเรื่องราวในนวนิยายนะคะ คุณสีแพรก็จะถูกบรรยายส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นจิตแพทย์ของเธอค่ะ ที่ทำการรักษาเธอเนี่ยได้ทำการบรรยายและบางส่วนนะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกนึกคิดของเธอเองนะคะ ก็คือคุณคิมจียอง แล้วก็มีส่วนเล็กน้อยที่จะถูกเล่าเรื่องโดยสามีของเธอที่มีชื่อว่าชองเดฮยอนนะคะ ซึ่งคิมจียอนเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงทั่วไปสามัญชนค่ะ ไม่มีอะไรพิเศษเลย มีชีวิตตามระเบียบวัฒนธรรมสังคมของเกาหลีค่ะ ซึ่งระเบียบวัฒนธรรมนั้นนะคะ ก็คือผู้หญิงเนี่ยจะต้องเป็นแม่ที่ดีค่ะ เมื่อมีลูกหรือแต่งงานแล้วนะคะ จะต้องออกจากงานที่ตนเองทำเพื่อเสียสละเวลาในการเลี้ยงดูลูกของตนเองค่ะ คิมจียองนะคะ ก็มีชีวิตเช่นนั้นเลยค่ะ เธอเนี่ยต้องออกจากงานประจำหลังจากที่แต่งงานกับสามีนะคะ ซึ่งสามีของเธอนะคะ ก็ไม่ใช่ผู้ชายที่นิสัยไม่ดีนะคะ เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะเป็น เป็นห่วงภรรยา รักภรรยา แล้วก็เป็นชายในฝันคนหนึ่งเลยก็เรียกว่าได้นะคะ ตอนแรกนะคะ ชีวิตเธอก็ดำเนินไปปกติทั่วไป แต่ว่ามันเริ่มเกิดเหตุผิดปกติค่ะ คุณสีแพร คืออยู่ๆคุณคิมจียองเนี่ย เธอก็เหมือนมีอาการทางจิตค่ะ เธอ เอ่อ เหมือนในรูปหน้าปกเลยค่ะ เนี่ย เห็นสังเกตไหมว่ามันจะไม่เห็นหน้าเธอ เหมือนเธออาจจะสวมบทบาทเป็นคนอื่นค่ะ ที่ไม่ใช่ตัวเอง เพื่อหลีกหนีสถานการณ์ที่ตรึงเครียดหรือว่ากดดันค่ะ อย่างเช่น เธอจะสวมบทบาทเป็นยายของตนเอง เป็นเพื่อนสนิทของเธอที่ตายไปแล้ว หรือว่าเป็นเพื่อนสนิทของพระเอกค่ะ ซึ่งพฤติกรรมที่แปลกไปเนี่ยก็สร้างจุดสังเกตให้แก่สามีของเธอค่ะ สามีของเธอเริ่มสังเกตได้ถึงความผิดปกตินี้ แล้วก็ เอ่อ พยายามนะคะที่จะดึงเธอให้ไปหาจิตแพทย์ค่ะ ในที่สุดแล้วนะคะ สามีก็สามารถทำสำเร็จก็คือคุณคิมจียองเนี่ยสามารถจะไปรักษากับจิตแพทย์ได้ค่ะ การไปรักษากับจิตแพทย์ในครั้งนี้นี่เอง เป็นเหมือนประตูค่ะคุณศรีแพรที่เปิดไปสู่จิตใจของคิมจียองที่เขามีอะไรซ่อนอยู่ที่สร้างบุคลิกเหล่านี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่ถ่ายทอดปมในใจของเธอว่าเหตุการณ์อะไรในชีวิตที่ทำให้เธอกลายเป็นคิมจียองผู้เจ็บปวดนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง เป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจและน่าอ่านมากๆเลยค่ะ
จากที่เรานะคะได้ฟังกุ้งนางเล่าเรื่องราวกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับตัวบทคิมจียองว่ามีเรื่องราวอย่างไรบ้าง แพรนะคะก็จะพาไปเจาะลึกแล้วก็วิเคราะห์เกี่ยวกับคิมจียองกับการเรียกร้องสิทธิสตรีของตนเองนะคะ โดยแพรนะคะจะปูพื้นฐานเกี่ยวกับแนวคิดสตรีนิยมหรือที่เราเรียกกันว่าเฟมินิสต์ก่อนนะคะ เอ่อแนวคิดนี้นะคะมีมานานแล้วนะคะตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด นั่นเอง โดยเริ่มจากการที่ทุกคนเนี่ยหรือว่าเพศหญิงเนี่ยรู้สึกว่าการจะทำบางสิ่งบางอย่างต้องรอให้ผู้ชายมาช่วยทำตลอดเลย รวมไปถึงอย่างเช่นการที่จะมีทรัพย์สินเป็นของตนเองสักหนึ่งอย่าง อย่างเช่นจะทำธุรกิจแบบอสังหาริมทรัพย์ ก็ต้องรอให้ผู้ชายเนี่ยมาเป็นผู้ปกครองแล้วก็เซ็นยินยอมให้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้แม้ว่าจะบรรลุบรรลุนิติภาวะแล้วก็ตามค่ะ ทำให้เริ่มเกิดการเรียกร้องขึ้นนะคะ ก็เรียกร้องแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันเลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือที่มาของแนวคิดสตรีนิยม สรุปง่ายๆก็คือเป็นการเรียกร้องสิทธิสตรี ทั้งความเสมอภาค อิสรภาพ ให้เท่าเทียมกับผู้ชายค่ะ และให้มองว่าผู้หญิงกับผู้ชายเท่าเทียมกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าสู่เหตุการณ์นะคะ ใหญ่ๆทั้งหมด สาม เหตุการณ์ แล้วก็จะมีเหตุการณ์ย่อยๆ โดยให้กุ้งนางเป็นคนเริ่มเล่าก่อนนั่นเองค่ะ
เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ใช้ตอบคำถามว่า ทำไมอะไรที่ทำให้คิมจียองถึงกลายเป็น หญิงสาวผู้เจ็บปวดและน่าสงสารนะคะ เริ่มแรกเลยตั้งแต่ สมัยวัยเด็กนะคะของเธอ เธอเนี่ยเป็นลูกคนที่สองนะคะ เธอมีพี่สาวค่ะ และแม่ของเธอนะคะกำลังตั้งท้องลูกคนที่สามนะคะ ซึ่งค่านิยมที่เกาหลีนะคะ จะไม่นิยมมีลูกสาวกันนะคะ เพราะว่าถือว่า เอ่อ เป็น เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะมีค่า ไม่ค่อยจะมีผลประโยชน์นั่นเอง เพราะผู้ชายเนี่ยทำอะไรได้หลายๆอย่าง รับใช้ชาติไปเป็นทหาร ถือทรัพย์สินและสืบตระกูลได้ ผู้หญิงเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าแต่งงานก็ต้องไปอยู่เลี้ยงดูปฏิบัติพ่อแม่คนอื่นนะคะ พ่อแม่ของสามี สังคมก็เลยนิยมที่จะมีลูกผู้ชายถึงขั้นว่า ออก เอ่อ รัฐบาลเนี่ยนะคะ ออกกฎหมายเรียกว่ากฎหมาย การวางแผนครอบครัว ตัวกฎหมายนะคะ พูดง่ายๆให้เราเข้าใจก็คือ สามารถทำแท้งได้เลย ถ้าคุณมีลูกผู้หญิง สามารถใช้เป็น เอ่อ กฎหมายทางการแพทย์ได้เลยว่า หากคุณมีลูกสาวเนี่ย คุณสามารถทำแท้งโดยที่ไม่ผิดกฎหมายได้เลยค่ะ อืม เป็นอะไรที่น่าเจ็บปวดมากนะคะ ซึ่งเรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นกับครอบครัวคิมจียองในน้องสาวของเธอค่ะ แม่ของเธอเนี่ยถามกับสามีของเธอนะคะ ก็คือพ่อของคิมจียองว่า สมมุติว่าถ้าเธอลูกในท้องของเธอเป็นลูกสาวล่ะ แล้วพ่อจะทำยังไง คิมจียองนะคะ อธิบายว่า เธอหวังให้พ่อนะคะ พูดว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกสาว เขาก็พร้อมที่จะดูแลลูกของเขาค่ะ แต่ในทางกลับกัน พ่อ ได้พูดออกมาเช่นนั้นค่ะ พ่อของเธอบอกกับแม่ว่า อย่าปากอย่าพาซวยได้ไหม ถ้าพูดแล้วเป็นจริงขึ้นมาจะทำยังไงค่ะ และในที่สุดแม่ของเธอนะคะ ก็ท้องลูกสาวจริงๆ แล้วคุณสีแพรทราบไหมคะว่าจุดจบมันเป็นยังไง จุดจบที่น่าเศร้าก็คือ น้องสาวของคิมจียองนะคะ ถูกทำแท้ง แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ลืมตาใช้ชีวิตในโลกใบนี้ ทั้งที่เธอไม่ได้ผิดอะไรเลย ไม่ได้ก่ออาชญากรรม ไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรเลย เพียงแค่เธอเกิดมาเป็นเพศสภาพ เพศหญิงนั้นค่ะ อันนี้เป็นจุดที่เด่นชัดมากของสตรีนิยมนะคะ โดยที่เรา ไม่ต้องมองให้ลึกซึ้งเลย เราก็สามารถอ่านเนื้อเรื่องและทราบได้ทันทีว่ามีความเหลื่อมล้ำสูงมากนะคะ ในด้านผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เป็นความเจ็บปวดของคนที่เกิดมาเป็นผู้หญิงอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ คุณศรีแพร
ใช่ค่ะ จากเหตุการณ์นี้นะคะ แม้ว่าจะดูเป็นเหตุการณ์เล็กๆ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นแล้วก็สะท้อนได้ก็คือมันเป็นนโยบายระดับประเทศได้เลย การที่เราเกิดมาเป็นผู้หญิงทำไมถึงถูกตัดสินตั้งแต่ยังไม่ได้ลืมตาดูโลก นี่ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เรากลับมาค้นคิดว่า เออ มันเกิดขึ้นจริงๆนะในสมัยก่อนที่ว่ามีนโยบายแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆค่ะ ในส่วนเหตุการณ์ที่สองนะคะ จะเป็นตอนที่คิมจียองเนี่ย เอ่อ เป็นในช่วงเรียกว่าจะทำงานแล้วค่ะ ตอนนั้นเนี่ย พ่อของตัวเองเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องทำงานให้รีบแต่งงานเลย แต่ว่าแม่ของเธอก็ยังยืนยันว่า อ่า ไป ไปหางานเถอะ ทำงานที่ลูกอยากทำอะไรแบบนี้นะคะ จนเธอเนี่ยหางานทุกที่เลย ทุกบริษัท แต่ทุกบริษัทจะปฏิเสธเหมือนกันก็คือว่าไม่รับผู้หญิง เหตุผลเดียวที่ไม่รับผู้หญิงเพราะอะไร หนึ่ง เพราะผู้หญิงเนี่ยจะต้องออกมามีลูก มีสามี มีครอบครัว สุดท้ายคุณก็ต้องลาออก แถมตอนคุณท้องหรือว่าตอนนั้นเนี่ยคุณก็ต้องลาคลอด ทำให้ผู้ชายที่เหลือเนี่ยต้องทำงานหนักเพิ่มมากกว่าเดิม นี่ก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำไมว่าผู้หญิงในสมัยนั้นเนี่ยไม่ค่อยได้ทำงาน หรือว่าถ้าได้ทำงานก็จะมีเงินน้อย อย่างเช่น ประโยคสัมภาษณ์ที่บริษัทถามกับคิมจียองนะคะ ไม่ได้ถามในเชิงเกี่ยวกับความสามารถในการทำงานหรือแรงบันดาลใจเลย แต่ถามในเชิงเรื่องทางเพศมากกว่าก็คือ สมมติว่าคุณไปประชุมกับลูกค้า หัวหน้าฝ่ายลูกค้าพยายามเข้าหา แบบว่าแตะเนื้อต้องตัวของคุณ เช่น จับไหล่ แตะต้นขาประมาณเนี้ย พอเข้าใจไหมครับ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย คุณจะทำอย่างไร เหตุการณ์นี้นะคะ คิมจียองไม่ได้พูดอะไรออกไป แต่เธอคิดในใจว่า ก็หักมือมันเลย เพราะว่าคนถามก็แย่พอกัน มีอย่างที่ไหนตั้งคำถามสัมภาษณ์งานแบบนี้ เท่ากับคุกคามทางเพศนั่นแหละ แกก็ใช้คำถามเดียวกันกับคนสมัครงานผู้ชายไหมล่ะ นั่นเป็นประโยคที่ค่อนข้างสะท้อนนะคะว่า อ้าว แล้วคุณสัมภาษณ์ผู้ชายอ่ะ คุณถามแบบนี้ด้วยเหมือนกันไหม หรือคุณถามแต่กับผู้หญิง คือกับผู้ชายอ่ะ คุณถามในเชิงเกี่ยวกับคุณมีแรงบันดาลใจอะไร คุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ แต่กับผู้หญิงคุณกลับมาถามในเรื่องของทางเพศ ทำให้เธอรู้สึกว่า มันแค่คำถามมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว ความเท่าเทียมมันก็เริ่มรู้สึกแล้วอะค่ะ ซึ่งแม่ของเธอเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่มานานกับระบบแบบนี้ แต่ว่าเธอก็ค่อนข้างที่จะกล้าพูดในครอบครัวของตนเองนะคะ เขาก็ได้พูดทำนองว่ายุคนี้มันปาไปยุคไหนแล้ว ยังพูดจาข้ามคลือแบบนั้นอยู่อีกจียอง หนูห้ามอยู่เฉยเชียวนะ ต้องสู้ลูกลุกเลยเข้าใจไหม สิ่งเหล่านี้ค่ะ สิ่งที่แม่ของคิมจียองได้พูดเนี่ย มันสนับสนุนความเป็นคิมจียองหรือความเป็นผู้หญิงของพวกเราทุกคนว่า เราเนี่ยควรจะมีสิทธิ์มีเสียง เขาทำอะไรมาเราควรจะโต้ตอบกลับได้ นี่ก็เป็นค่อนข้างแนวคิดหนึ่งที่ค่อนข้างแหวกแนวคิดของปิตาธิปไตยเลย เพราะว่าแม่เขาเนี่ยอยู่ในระบบปิตาธิปไตยที่ปลอธิปไตยมาตลอด แล้วก็เป็นคนที่ยอมมาตลอดอะค่ะ แต่พอมาถึงจุดๆหนึ่งเธอก็เริ่มที่จะกล้า แล้วก็สอนคิมจียองให้เป็นคิมจียองในแบบของตนเองนั่นเองค่ะ รวมไปถึงเหตุการณ์ที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นตอนที่คิมจียองเนี่ยได้ไปทำงาน เอ่อ ได้ไปเยี่ยมที่บ้านของฝั่งสามี ต้องเกริ่นก่อนว่าที่เกาหลีผู้หญิงไม่สิ ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้กลับบ้านในช่วงเทศกาลนะคะ คือต้องไปช่วยพ่อแม่สามีทำงานนั่นเอง แล้วพ่อแม่ของฝั่งผู้ชายค่ะ ก็ไม่ได้ดีมากนะ คือเชิงที่เรียกว่าใช้แรงงานเลย มีอะไรก็ให้ทำตลอดมาถึงเนี่ย ลูกตัวเองเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย นั่งเล่นดูทีวีเลี้ยงหลานไป แต่ภรรยาของตัวเองเนี่ยต้องล้างจานซักผ้าทำงานของทุกคน จนสุดท้ายคิมจียองก็เหมือนเกิดประหลอดแตกอะค่ะ แต่ว่าเขาจะเป็นคนนิ่งๆนะ ประหลอดแตกของเขาคือเขาก็เฉยๆ แล้วก็พูดทำนองว่า มันเป็นบทสนทนาประมาณว่าคุณยายเนี่ยพูดทำนองว่า อ้าว จะมีลูกอีกไหม หลานคนเนี้ยจะเป็นหลานผู้ชายได้หรือยัง ทำนองนี้ค่ะ ทำให้คิมจียองเกิดสะดุดใจ เพราะนึกไปถึงเหตุการณ์ที่น้องสาวตัวเองต้องถูกทำแท้ง ก็เลยพูดทำนองว่า แล้วคุณแม่คิดยังไงล่ะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าหลานน่ะจะเป็นผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะ มันเป็นอะไรหรอ ทำนองนี้ค่ะ ทำให้เดฮยอนที่เป็นสามีเนี่ยตกใจอย่างมาก เพราะไม่คิดว่าภรรยาตัวเองจะพูดออกมา แต่สุดท้ายก็คลี่คลายกันไปด้วยดีก็รีบพากลับบ้าน ได้กินเหล้าด้วยกันค่ะ เหมือนเปิดใจกัน จนสุดท้ายเนี่ยอยู่ดีๆคิมจียองก็มีเหตุการณ์ประหลาดก็คือพูดมาเลยเป็นเหมือนเพื่อนของผู้ชายตัวเอง ก็พูดทำนองว่านี่เดฮยอนรู้ไหมว่าหมู่นี้จียองเหนื่อยมากเลยนะ ถึงสุขภาพร่างกายจะดีขึ้นหน่อย หมายถึงว่าไม่มีลูกแล้วนะคะ หมายถึงว่าคลอดออกมาแล้วเนี่ย แต่จิตใจก็ยังว้าวุ่นอยู่มาก นายต้องพูดชมเธอให้บ่อยๆว่าเธอเก่ง เธอทำดีแล้ว แล้วก็ขอบใจเธอด้วยนะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ การที่คิมจียองพูดออกมาแบบไม่รู้ตัวเนี่ย มันสะท้อนให้เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึก เธอคงจะถูกกดดันมามาก แม้ว่าเธอจะไม่สามารถเรียกร้องออกมาแบบใหญ่โต เป็นม็อบเหมือนคนอื่นได้ แต่เธอเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงขึ้นในครอบครัวของเธอก่อน แม้ว่าเธอจะไม่สามารถเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวแบบฝ่ายชายได้อย่างแบบเต็มที่ แต่เธอเริ่มจากนี่แหละค่ะ สามีของตนเอง และสามีก็โชคดีมากที่สามีของเธอเนี่ยเข้าใจ แล้วก็เห็นใจ ทำให้สุดท้ายเนี่ยเรื่องราวก็จบลงด้วยดีตรงที่คิมจียองได้ไปหาจิตแพทย์นั่นเอง แต่ว่าเราจะมาพูดถึงเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ทำให้เราเห็นมากขึ้นว่ามันมีความเหลื่อมล้ำเกี่ยวกับสตรีอย่างไรบ้างค่ะ
อืม เอ่อในนวนิยายนะคะก็มีเรื่องราวมากมายเลยนะคะนอกจากเหตุการณ์หลักที่เราได้ยกไปนะคะคุณสีแพรอย่างเช่นเหตุการณ์ในวัยเด็กของคิมจียอนอีกเช่นกันก็คือคุณยายของเธอเนี่ยนะคะมีหลานชายแล้วก็หลานสาวก็คือคิมจียอนเธอและพี่สาวของเธอเนี่ยไม่สามารถจะกินนมผง ไม่สามารถจะแบบกินนมผงของหลานชายที่รักของคุณยายได้เลยทั้งๆที่เธอก็เป็นหลานเหมือนกันค่ะจึงเป็นปมในใจของเธอว่า ความไม่เท่าเทียมระหว่างชายและหญิงค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีในตอนที่เธอป่วยค่ะ ป่วยจากการ เอ่อ โรคทางจิตของเธอเนี่ยแหละค่ะ พ่อของเธอก็ได้ใช้ให้น้องชายของเธอนะคะ เอาขนมมาให้ค่ะ ซึ่งขนมนั้นนะคะ ก็จะมีหลายๆไส้ค่ะ แต่ไส้ที่ เอ่อ น้องชายเอามาให้นะคะ คือไส้ถั่วแดง แล้ว น้องชายก็บอกว่าพ่อเนี่ยให้เอาขนมมาให้เนี่ยไส้โปรดของพี่เลยนะ แต่คิมจียองบอกว่าฉันชอบไส้ครีมนะ ไม่ใช่ไส้ถั่วแดง ไส้ถั่วแดงน่ะเป็นไส้ของโปรดของนาย แล้วน้องชายก็พูดว่าแต่ฉันถามย้ำพ่อแล้วนะ ว่าพี่น่ะชอบกินไส้อะไร พ่อก็ยังตอบว่าเป็นไส้ถั่วแดง นี่แสดงให้เห็นถึงว่า ผู้เป็นพ่อเนี่ยให้ความสำคัญในการเอาใจใส่ลูกชายมากกว่าได้อย่างชัดเจนค่ะ รู้ว่าลูกชายชอบกินอะไร แต่กับลูกสาวที่เกิดก่อนอย่างเธอเนี่ยกลับไม่รู้เลยอะไรรายละเอียดเกี่ยวกับเธอนะคะ หรือว่าเหตุการณ์นอกจากนี้ก็อย่างเช่น คุณพ่อของเธอเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ได้ซื้อของฝากนะคะ ติดไม้ติดมือมา ซึ่งน้องชายของเธอนะคะ ได้ปากกาค่ะ ที่มียี่ห้อราคาดีเลย คุณพ่อซื้อให้ แต่พี่สาวของเธอกับเธอเนี่ยได้เพียงแค่สมุดวาดเขียนธรรมดาธรรมดาเท่านั้นค่ะ ปากกาเนี้ยเธอก็อยากได้มาตลอดค่ะ แต่ว่าทำไมล่ะ มันน่าแปลกนะ ว่าทำไมถ้าพ่อจะซื้อสมุดวาดเขียนให้ ทำไมไม่ซื้อให้สามคนไปเลย แล้วถ้าพ่อจะซื้อปากกาทำไมพ่อไม่ซื้อให้สามคน หรือว่าให้กับพี่คนโตก็ได้ ทำไมจะต้องเป็นลูกผู้ชายค่ะ ที่ได้ดีกว่าเสมอนะคะ หรือว่าเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ คุณศรีแพร เหตุการณ์ที่เรียนพิเศษของเธอค่ะ คิมจียองนะคะ เดิมทีเธอไม่ได้เป็นคนเงียบขรึมแบบนี้นะคะ เธอเป็นคนเด็กสาวปกติทั่วไปค่ะ มีนิสัยร่าเริง เป็นมีอัธยาศัยดีค่ะ เธอก็ปฏิบัติตัวกับคนรอบข้างอย่างดีค่ะ มีน้ำใจนะคะ เธอก็ ปฏิบัติตัวทั่วไป จนไปเผลอปฏิบัติตัวกับผู้ชายคนหนึ่งที่เรียนพิเศษค่ะ เธอเนี่ยช่วยเหลือเขาอย่างเช่น ส่งสมุดให้แล้วก็ยิ้มให้เป็นธรรมดาของคนนะคะ แต่ผู้ชายคนนั้นนะคะ แอบตามเธอไปขึ้นรถเมล์ เหมือนจะทำไม่ดีไม่ร้ายเธอค่ะ แล้วเขาก็พูดกับเธอว่าที่เธอมาทำดีกับฉันเนี่ย เป็นเพราะว่าเธอชอบฉัน เธอส่งสมุดให้ฉัน แล้วก็ยิ้มให้ฉัน เธออ่อยฉันขนาดนั้น ฉันจะไม่รู้ได้ยังไง ทั้งที่จริงแล้วคิมจียองไม่ได้ชอบเขาแล้วก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำค่ะ ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร เอ่อ เหตุการณ์เนี้ยจึงทำให้เธอนะคะ เปลี่ยนบุคลิกไปเลยค่ะ จากเด็กสาวที่มีความร่าเริง อัธยาศัยดีนะคะ เธอเป็นคนที่ กลัวเพศชายค่ะ คือมีความแบบ เวลาสบไม่กล้าสบตา ไม่กล้าพูดคุยกับใครที่เป็นเพศตรงข้ามค่ะ แล้วก็มีบางเหตุการณ์ที่เวลาเธอสบตาน้องชายของตัวเองค่ะ เธอก็จะแบบเผลอกรี๊ดออกมาด้วยค่ะ อันเนี้ยหลายๆเหตุการณ์นะคะ สะท้อนให้เห็นว่าในสังคมที่เธออยู่นะคะ เธอไม่ได้เป็นคนที่ ถูกเอ่อไม่ได้เป็นคนที่แบบมีจิตใจเจ็บปวดมาตั้งแต่แรก แต่เหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันหล่อหลอมให้เธอเป็นคิมจียองค่ะ หล่อหลอมให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารคนนี้ค่ะคุณสีแพร
แพรก็อยากนำหนังสือเล่มนี้แล้วก็สะท้อนคุณค่าที่ทำให้เราได้เห็นหนังสือเล่มนี้กันอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยจะแบ่งเป็นสองข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกก็คือเป็นการสะท้อนสังคมเกาหลีนะคะ ที่มีต่อผู้หญิงอย่างชัดเจนที่เราจะเห็นได้จากหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นตีแผ่ชีวิตตั้งแต่เกิดจนตอนนี้คือช่วงยุคทำงานแล้ว รวมไปถึงที่กุ้งนางได้พูดถึงแม้แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็ยังเห็นอยู่ว่าเกาหลีใต้หรือว่า ประเทศเหล่านี้เนี่ยยังมีความเป็นปิตาธิปไตยสูงค่ะ เพียงเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเราก็เลยอาจจะไม่มีสิทธิ์มีเสียง สิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้เกิดแนวคิดที่เรียกว่าเฟมินิสต์ขึ้นค่ะ ในส่วนของข้อดีข้อที่สองนะคะ ก็คือมันเป็นความสร้างสรรค์ค่ะ ที่เล่าเรื่องแบ่งเป็นสองช่วง ไม่ว่าจะเป็นทั้งช่วงเวลาปัจจุบันแล้วก็ช่วงเวลาอดีตค่ะ โดยเล่าเหตุการณ์เนี่ยสลับกันไปมาทำให้เราเนี่ยเห็นเนื้อเรื่องที่มันลึกมากกว่าเดิมค่ะ ไม่ได้มองเพียงมุมใดมุมหนึ่ง แต่ว่าจะเล่าทั้งบุรุษที่สามก็คือตัวจิตแพทย์เอง ตัวแฟนของเขาเองที่ชื่อเดฮยอน แล้วก็ตัวของคิมจียองด้วยค่ะ ทำให้เราได้รู้จัก มุมมองหลายๆมุมมองมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่ง จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ ก็จะทำให้เราเกิดคำถามที่สำคัญค่ะ กับคนอ่านก็คือว่าเรายังจะปล่อยให้เหตุการณ์เหล่านี้ค่ะ เกิดขึ้นต่อไปอีกนานแค่ไหน มันไม่ใช่แค่ในเกาหลีนะคะ แต่มันคือทุกที่ในโลก เพราะว่าทำไมถึงต้องพูดแบบนี้ เพราะว่าการที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะสามารถทำยอดขายได้อย่างถล่มทลายแน่นอนเนื้อเรื่องต้องดี แล้วก็ต้องสะท้อนอะไรบางอย่าง และมันยังมีนัยสำคัญที่ทำให้เราได้เห็นว่า ผู้ชายหรือปิตาธิปไตยเนี่ยมีรากฐานอยู่ทั่วโลกเลยนั่นเองค่ะ และนี่นะคะ ทั้งแพรแล้วก็กุ้งนางนะคะ ก็ขอจบเรื่องราวของการวิเคราะห์นะคะ คิมจียองเกิดปี แปดสอง ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเราไว้เจอเล่มหน้ากันใหม่นะคะ ถ้ามีโอกาส สวัสดีค่ะ